พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วจะจะเล่นนั่นไง
อ้าว อ้าวเฌอแตม ไม่ใช่ยายก้น
<laughs> นี่เฌอแตมกระดิกก้นใหญ่เลย
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ แม่เฌอแตมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ตรงนี้มันเป็นสวนอูเอโนะนะคะ อยู่ข้างๆโรงแรมที่เราพัก เป็นสนามเด็กเล่น ไป เรามาเล่นกันดีกว่า <laughs> ไฟแรงเลยไหม ไฟแยงๆเลยไหม
ไม่
ฟิวจับดีนะ ฟิว
ดูสนามเด็กเล่นเขา
วิ วี
เครื่องเล่นเขาก็น่ารัก แล้วก็ดูแบบว่า สะอาดปลอดภัยอ่ะ
เว้
อากาศดีด้วยแหละ
เอ้
ใบไม้ยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยนะ อีใบไม้สีเหลืองเหลืออยู่เยอะเลยอะค่ะ ชอบไหมอะ
ปล่อยมือได้ไหมลูก <laughs> ปล่อยมือแล้วก็ลอยออกมาเลยหืม
ปล่อยขา ปล่อยขาทำไมอะอ่ะไปไปดูอย่าง
หืม เมื่อกี้เฌอแตมไปเล่นอะไรมาบ้างไหนลองพาพ่อไปดูสิ
อยากอีกัน อยากอี
อ่ะไปดู
ไปเดินดูมีอะไรอีก นี่เขาก็เอาใบไม้มากวาดกันเป็นกองกอง
นี่ นี่อะไรก็บอกว่าห้ามอะไร
โอ้เย็น
ห้ามอะไรบ้าง
ห้ามเลี้ยงไก่เหรอ
ห้าม ห้ามเลี้ยงไก่
<laughs>
ห้ามเอาไก่มาเล่น ไม่ใช่
ห้าม
ห้ามหมุนห้ามบิดชิงช้า
ห้ามบิดชิงช้า ห้ามไก่นั่ง ห้ามนั่งคนเดียวแน่เลยใช่ไหม
ห้ามสวิงที่มันแบบว่าที่ไม่ใช่ ทำสวิงท่าแปลกๆ ห้ามเหวี่ยงท่าแปลกๆ
อ๋อ นี่เขาเหวี่ยงกาบ
อืม
ไงห้ามตีลังกา ตีลังกาชิงช้าฟิวโอ้โห
ห้ามตีลังกาเออ
ยากไปเนาะ
ใครใครจะไปทำได้
เด็ก ต้องเล่นยังไงอ่ะ
ใครเจอเขาต้องทำได้เหรอ
อืม
เธอตามไปดูไหมไหมมีที่โหนด้วยล่ะ แต่ตามโหนไหวไหม
อ่ะไป
เฮ้ยมีร้านขายไอติมอยู่ตรงนี้นะ
ร้านขายไอติม
ไม่รู้เห็นแต่คนไอติมอ่ะ
ดูบรรยากาศ
แม่ที่เราเห็นแต่แอนตี้กับฮอน
อ่ะ อ่ะไปไปดูอันอื่น ทางนี้ทางนี้อะไรเนี่ย
เป็นสวนสาธารณะ นี่เขาให้โหนตัววิดบาร์เฌอแตมโหนไหมลูกตรงเนี้ย
โหยเฮ้หอได้
ตรงเนี้ยลูก
โอ้ แม่ไม่รู้นี่ไปทำอะไรอ่ะ เดินเหรอไม่ทำอะไรอ่ะเดินกับที่เหรอเดินหนีแน่เลย นี่หรอ
ไม่ใช่
<laughs> แล้วอะไรล่ะ
มาลง
ที่ออกกำลังกายอ่ะเขาไม่เขียนภาษาญี่ปุ่นนี่ด้วยลูก เฌอแตมมามาค่ะมาแล้ว นี่นี่ คือเป็นตุ่มๆ นี่นี่นี่ อะไรคะ
อะไรคะ
ไหนเดินจับอันนี้แล้วก็เดินอ่ะลูกพื้นตุ่ม นี่
จ้าจ๋า
ดานี่เก้าอี้นี้ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดานะคะ
อันนี้
โอ้ย โอ๊ย ถูกไหมอ่ะเพราะตัวยืดตัว
ล้างล้าง
เขาให้ยืดตัวเขาให้ยืดเส้น
ยืดเส้น
ไหนเฌอแตมลองขึ้นไปยืดเส้นสิลูก
ได้ดิแน่
ยืดอ่ะนอน
เออ
ถ้าเราขาเดียวกันแล้วก็ขาเดินเราขาได้ขึ้น
เป็นไง เอาขามันไขว้กัน
ให้เราโตละ
เอาโตเลยเหรอยืดยืดจนโตเลย
โตแล้วเออ ยืดทีเดียวโตอ่ะตรงนี้ปีนเฌอแตมปีนได้ไหมดูซิว่าเฌอแตมจะปีนไปถึงขั้นไหน ดูแม่ปีนเฌอแตม
โอ๊ยยากอ่ะยากมากทำไม่ได้
ก็ของแจก
เขาให้ทำอะไร
ท่าเนี้ย เขาให้ยกขาขึ้นมา อุ้ยสองข้างอ่ะ
เขาให้จับ
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้ไม่รู้แบบนี้
นี่ลงมาจะทำ
โอ๊ยโอ๊ย
จะทำให้ดู
อ๋อ
ไม่ต้องเลิกขันดีใครจะเห็น
กางเกงหลุดหรือเปล่า
โอ้แม่พุงจะทะลุพุงจะแตกออกมา
ไม่เอานะอย่าอย่าโชว์พุงนะ
อ่าเฌอแตมปีนขึ้นไปลูก ดูซิปีนถึงขั้นไหน สองขั้น
เหนื่อย
<laughs> หมดแล้วเหรอ ปีนขึ้นไปสูงๆสิปีนให้พ่อดูหน่อย
เออ อันนี้ง่าย
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วจะจะเล่นนู่นไง
เอา เอาเฌอแตม ไอ้แต่แต่ยืนข้างนู้นไหม หักเปล่าเนี่ยของคนอ่ะ ต้องกางขาอยู่ก่อนเราได้ จับอันนี้อ่ะกางขา กางขากางขา
กางขา แล้วก็ถ่ายน้ำหนักซ้ายทีขวาที เออ
ไม่ใช่ยายก้น
<laughs> เฌอแตมกระดิกก้นใหญ่เลย
เอ้ย
เอาไม่สิ
เขาให้ถ่ายน้ำหนักซ้ายทีขวาทีลูก
เอาน้ำหนักไปทางซ้ายให้เยอะกว่า
จะจะรักกันทุกคน
อากางขา ไปไปดูเสือไหม
เสืออะไร
เสือที่แตมไอ้สิงโตที่แตมขี่อ่ะ หนาวไหมเนี่ย อ่ะทางนี้ลูกแตมนกนกอ้วนด้วย
ไหนเหรอ
นู่น
นี่ไงนกไปจับนกอ้วน
อุ้ยนกอ้วนอ้วนทุกตัวเลย
ขอ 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 ยิบยิบ ขอ ขอ ขอยิบยิบ ขอ บายบายเนาะจะตามมาเล่นสินค้าให้จุก
ชิงช้าอีกแล้ว
กูอาบชีจะวีเออชีจะ ชีชาชีชาตังกาลา
ไม่ลื่นไม่เล่นเลยอยากเล่นป่ะ
เออไปเล่นไม่ลื่นไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่า
ไม่ต้อง
เล่นป่ะสูงไปไหมอ่ะ
ไม่แรง
ฮะ
ไม่แรง
หัวโขก หัวโขก อ่ะเอาก้นนั่งเลย
ฟ้า
หนึ่งสองไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
สวยงาม
อ่ะไปขี่ ขี่อะไรไหม เฮ้ยหมาเหรอเขาจูงหมาเหรอ
ไหน
ใส่เสื้อสี
หมาดักกินต้นไม้
ที่นี่นะคะก็ดีนะคะดูง่ายๆแต่ว่าคือของเล่นแต่ละอย่างอ่ะดูเล่นธรรมดาธรรมดาแต่ปลอดภัยแล้วก็สะอาดสถานที่ก็สะอาดอากาศดีด้วยนะ เดี๋ยวแม่ก็ไปเล่นกับเฌอแตมต่อนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะ คะ